น เข้ามาสิบสอง สิบสองคนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกเราเพิ่งจะซ้อมเสร็จครับผมอืมเหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
นี่ไม่เหนื่อยมาก
แล้วเนี่ยเป็นไงหายยังหายเจ็บยังพี่เป็นครับเป็นห่วงเนี่ย
ยังเพราะว่ามันเพิ่งจะเป็นเมื่อวาน
อืม
อันยองสวัสดีครับ
เสียเข้ามาไหน สวัสดีครับทุกคนทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ ตลกมากหืม
ยังไม่พูดอะไรเลย
ไฮไฮตอนนี้คนดู สามพันห้าร้อย และกำลังขึ้นไปเรื่อยๆเยอะมาก
ใช่ มือเป็นยังไงบ้างครับพี่พี
สวัสดีครับทุกคน
ท สวัสดีครับพี่ฟอร์ด
มือตอนนี้ก็ หลังจากที่ไปหาหมอมาก็คือเป็นเอ็นอักเสบครับผม เริ่มขยับได้บ้างนิดหน่อยแต่คุณหมอบอกว่าก็อย่าไปใช้งานอะไรมาเลยดีกว่าปล่อยให้จนกว่ามันจะหายเอง
อือหือ
แล้วก็ประคบเย็นทุกวันครับ น่าจะหายทันแฟนมิทติ้งแหละทุกคนจะดูสิ
ใช่
น้องง่วงมาก
ดูง่วงเลย
น้องเหมือนข้างนึงคือน้องน้องอ้วนแล้วก็อีกข้างคือน้องน้องแบบน้องน้องผอม
โอ้ ชินเจ้าสวัสดีครับ
นี่ฮาว
วันนี้เราเพิ่งซ้อมเสร็จเลยครับวันนี้ขึ้นเพลงใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างยากไหม
ก็ ยาก
ใช่คือคือเราสองคนแบบพื้นฐานเต้นแบบโอ้ยขอบคุณนะครับส่งถุงเท้าให้เยอะมาก
ขอบคุณครั บ
คือเราสองคนในพื้นฐานเต้น เรียกได้ว่าไม่มี
บอกว่าแบบไม่ค่อยถนัดเต้นดีกว่าก็
เออใช่แล้วก็เลยแบบ แต่วันนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะยากเนอะเพราะแบบ
อืม ใช่
ขึ้นเพลงใหม่แล้วเพลงยากกว่าเมื่อวานอีกอะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนพอพอรับท่าไปเรื่อยก็เออเริ่มได้
อืม อืมใช่แล้วก็ดีที่แบบว่ามีครูสอนอุ้ย
ใช่ไหม มันกระแทก
มือเท้าโดนครับ ดีที่แบบว่ามีครูสอนแล้วก็ครูก็ใจเย็นแล้วก็สอนเราแบบทีละขั้นตอนจนแบบเออ
ใช่ ใช่
ก็ก็เต้นได้นะ
เออพอไปเรื่อยๆมันก็แบบเออก็พอได้อะไรเงี้ย
ใช่ กินข้าวหรือยังยังไม่ได้กินเลยครับ นี่แบบว่าเพิ่งซ้อมเสร็จแบบสดสดร้อนๆเลยครับทุกคน
ได้ พี่สุดมือสอยส่งดอกกุหลาบรัวมากขอบคุณนะครับ
พี่กับพี่พีกับพี่ฟอร์ดเป็นอะไรกันครับเป็นพี่น้องที่รักกันครับ
แล้วพี่
เรารักกันไหม
รักกันรักรักรักปานจะกลืนกินครับทุกคนโอ้โดนอีกแล้วชนอีกแล้วเรา
รักแบบหยุม รักแบบหยุมกัน
ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่วันฮาร์ส่งดอกกุหลาบกับพี่แอมเอ็นด้วยครับผม
สวัสดีครับ มีคนถามว่าพี่พีแบบน้องวันนี้มีใครเจ็บเพิ่มไหมบอกไม่มีครับทุกคน
ไม่มีครับแล้ว
มีผมครับที่แบบว่าซุ่มซ่ามเองคือแบบว่ามัน
อยากเล่าเหตุการณ์ไหม
จริงๆเมื่อวานอ่ะ คือเต้นโชว์เดียวของผม แล้วก็มันมีท่าที่มันต้องใช้มือลง แล้วก็ทีนี้เหมือนแบบยังลงไม่ค่อยถูกจังหวะก็เลยแบบ พลิกนิดนึงใช่
พลิกนิดนึง ซึ่งแต่โชว์เดี่ยวพี่พีทเนี่ยผมแอบเห็นแล้วดีมากแบบโอ้ โหเลยนะโหเหมือนกันก็ แบบอย่างนี้แหละเพราะโชว์เดี่ยวก็เลยแบบนี่ได้แผลมาเลยไม่เป็นไรนะ
ไม่
เป่าเพียงหาย
เพราะตัวเองครับทุกคนอันเนี้ย
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
อุ้ยคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนี่เขาว่าห้าพันคนแล้ว
เซคาจบัตพี่ฟอร์ดเขาหน่อยฮะอ่านไม่ทันเดี๋ยวไปเต้นแทน
มาเลยครับทุกคน
คุณสามารถอ่ะผมอ่านไม่ทันอ่ะเจ็บมากไหมแฟนคลับถาม
ไม่ค่อยมากครับ ถ้าเกิดว่าไม่ขยับอะไรก็จะไม่เจ็บเลย
อืม
เพราะงั้นน่ะเราทุ่มเทมากทุกคนก็
ใช
ตั้ง่ตารอได้ครับว่าวันจริงมันต้องแบบ
ใช่ถ้าใครแบบยังไม่กดบัตรแฟนมีตก็ยังไปกดได้นะครับทุกคนตอนนี้ยังยังมีอยู่เนาะแบบ
ปังมากแน่ๆใช่ใช่
พวกเราอยากให้ทุกคนแบบโชว์แบบสดๆแบบเสียงในฮอลแบบบุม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 เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าโอ้เราเราเองเราเต้นวันนี้รู้สึกว่าเอ้ย
ใช่
ถ้าทุกคนเห็น performance เราวันนี้จะแบบจะต้องแปลกใจเพราะไม่เคยเห็นพวกเราเต้นเลยอะไรเงี้ยไม่แบบเออ
อืม คือมันมีโชว์อะไรหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนพวกเราไม่ว่าแบบจะโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์รวมอะไรต่าง
ใช่
ๆ ก็ตาม ซึ่งใน fan meeting เนี่ยมันจะมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก เพราะงั้นก็อยากทุกคน อย่างน้อยใครที่แบบมาได้ก็มาเจอกันครับ ใครที่มาไม่ได้อยากดูเป็นออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ก็
ใช่
อยากให้ทุกคนได้ดูกันครับ อืม
มองหน้ากันถ้ารักกันอุ้ย อ้าวไม่มองด้วยซ้ำ
นี่ก็มองอยู่นี่ไงห้าพันกว่าคนจะมองอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค ได้ หน้าดูเหนื่อย <laughs> เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าเพื่อทุกคนครับพวกเราก็สู้ใช่
ใช่ครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวซ้อมนี้เสร็จปุ๊บมันจะมีอาทิตย์อาทิตย์ที่ติดกับวันวันจริงก็จะซ้อมแบบว่าซ้อมหนักเลยเพื่อให้มันออกมาดีที่สุด
ใช่ เออคืออาทิตย์หน้าแหละ
คืออาทิตย์หน้าทุกคน
<laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ยดูจาก process การซ้อมมันเหมือนแบบเป็นเป็นงานที่แบบว่า มีเดือนหน้าแต่เปล่าครับทุกคนอาทิตย์หน้าแล้ว
เราซ้อมเราซ้อมมันสองอาทิตย์เต็มๆเลยแล้วว่า
ใช่
ซ้อมแทบทุกวัน
อืม
Love you for I love you thank you
Love you คร
บัอสโนอึนคุณกำลังไทยอยู่บอสโนอึนตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่ครับ
บ บอกว่านอนพักผ่อนอยู่ครับผ่ม
ใช
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องจะมีไปซ้อมต่อเขาจะแบบแบ่ง
ต้องซ้อมต่อ
session การซ้อมกันแล้ว
ใช่เป็นโชว์เดี่ยวแล้ว สู้ๆนะเด็กแสบเป็นกำลังใจให้ขอบคุณคร
อืม ขอบคุณนะครั
บั
บ
ฝากพี่พอดูแลพี่พีด้วยนะดูแลตลอดใช่ไหมใช่ไหมแหมว่าดูแลไหมบอกเขาไปดิ
คนเราทุกคนมันโตแล้วมันก็ต้องดูแลตัวเองครับ ไม่ต้องให้ใครมาดูแลหรอก
อืมจริงเหรอจริง
นี่ผมเป็นคนป่วยนะเนี่ย
<laughs> ฟอร์ดครับพาพี่ไปกินพิซซ่ายัง
ยังไม่ได้กินเลย
ยังเลยครับพอดีวันนี้ให้พี่พีทพักผ่อนให้เต็มที่ก็เลยให้พี่พีทมาตรงเวลาดีกว่าจะได้ไม่ต้องรีบมา
ใช่ใช่พี่พี่ทานข้าวแล้วยังยังไม่ได้ทานเลยครับ เดี๋ยวกะว่าหลังจากลงไลฟ์ปุ๊บก็จะไปกินข้าวกัน
ขยับเข้ามาหน่อย
อืม
พรุ่งนี้ อ้าวผมอ่านไม่ทัน
ทุกคนคอมเมนต์คือแบบว่าไหลเข้ามาเยอะมาก
ฉัน ใช่
คือเราอ่านกันไม่ทันนะครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่ภูมิเลศด้วยนะครับส่งดอกกุหลาบมาให้ขอบคุณมากๆครับ มัมหมีสู้ๆหนูเป็นห่วงพีทมากเลยค่ะปั๊มไปแล้วอ่านอ่านไม่ทันได้ที
สวัสดีครับ วอล์กมาวันไหนคะ อ๋อ ทุกคนคืออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะ วันนี้ตอนเช้าคือเราวางแผนว่าจะไป vlog แบบไปถ่าย่
ใช
กันสองคนนี่แหละเที่ยวกันก่อนที่จะมาซ้อม แต่บังเอิญว่า ผมตื่นไม่ไหวครับ เพราะว่านอนดึกแล้วเราก็ไปหาหมอด้วยก็เลยขอเลื่อนไปก่อนนะครับทุกคน
ใช่ คือพี่พีทโทรมาตอนหกโมงว่าฟอร์ดพี่พี่ว่าพี่ไม่ไหวอ่ะเลื่อนก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเดได้เดี๋ยววันหลังก็ได้กลัวป่วยเพราะวันนี้ต้องกลับมาซ้อม
พี่ไม่ไหว อืม ใช่ก็เลย vlog เนี่ยได้เห็นแน่ๆครับทุกคนแต่อย่างช้าสุดก็อาจจะเป็นหลัง fan meeting นะครับ
ใช่ เพราะว่า
อืม
ค่อนข้างจะแน่แต่อ่ะแต่วางแผนใหม่แล้วครับอาจจะไปประมาณอาทิตย์หน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปถ่ายกัน
อืม
เพื่อทุกคนนะครับ
ใช่ครับหายไวๆนะครับน้องพีทขอบคุณครับอุ้ยมีคนส่งสติกเกอร์ส่งดอกไม้ให้เต็มเลยขอบคุณครับ
อันนี้คืออะไรใช่ นี่ ผมอ่านไม่ทันอ่ะ
คืออยากอ่านคอมเมนต์ทุกคนมากเลย
นี่ฮาว
ไหนดูซิ
ถ้าพี่ปีนี่นี่
ถ้าพี่ฟอร์ดกับพี่พีทอ่านเม้นหนูหนูจะไป
อ่าน มัดผมแฟน
มัดผมแฟนอ้าว
แฟนไม่รู้เรื่องนะ
เริ่มเลยครับ เริ่มเลยน้องไพลิน
ดูแลสุขภาพก่อนครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ Hi Ford and Pete love you both
โอ้ยพี่ภูมิเลศส่งดอกกุหลาบรวมมาขอบคุณนะครับ
love you too พี่พัดส่งส่งกลับไปด้วยขอบคุณครับ พี่ฟอร์ดคะเห็นหนูไหมคะถ้าเห็นหนูเรียกน้องออม
สวัสดีครับน้องออม
ป้า
นี่
มีคนขอกำลังใจจากการเรียนและการทำงานเต็มเลย
ได้แล้วปล่อยให้เป็นแบบ real time ไปก่อนเนาะปุ๊บปุ๊บอ่า พี่พีสีผมสวยมากค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนแต่นี่คือมันโดนมันโดนสีไฟด้วยนะเพราะว่าในห้องมันแบบมันมีสีชมพูด้วยอุ้ยสวัสดีครับ
ไปทำ ได้ ใช่ ไปทำได้นะครับที่ชิซาลอนครับผมทุกคน
ใช่แต่ว่านี่คือสีมันเริ่มลอกมันเป็นสีเทาปนกับสี สีบอลไปแล้วครับทุกคนเลยกะว่าหนูแบบจะไปย้อมเก็บอีกรอบหนึ่งดี ไหม
Do you like for ที่พี่เขาถามเจอกันงานเมสุราษฎร์นะคะเอ้ยรู้ได้ไงว่าเมสุราษฎร์ครับอาจจะไม่ใช่สุราษฎร์ก็ได้นะ
Are you both okay? How about practice today? Go.
อ๋อใช่
For today is like the third day of practicing, like show of the fan meeting. So good. Okay.
คูดคูดครับ
โอเคไหมก็อืมขอบคุณนะ
ก็ <laughs> ก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เราปล่อยเพลงเป็นเพลง cover ครับเป็นเพลงคืนที่ดาวเต็มฟ้า
ฉันจินตน
ใช่ ซึ่งอันนี้เป็นเพลง cover นะครับทุกคนไม่ได้อยู่ในในแฟนมีตนะ แต่
อืม
แบบที่เคยพี่พีทเคยบอกพี่แฟนคลับไปไงตอนที่สามแสนใช่ไหมที่บอกว่าจะแบบครบสามแสนอยากร้องเพลงคู่ให้แล้วคือช่วงที่บอกอ่ะเป็นช่วงที่เราอ่ะมีแผนว่าจะอัด
อืม อืมฮึ
cover พอดีครับ ก็เลยเราก็เออ ร้องเพลงให้ทุกคน
อืม yes อ่ะภาษาอังกฤษไปลุยฟอร์ด <laughs> ก็ today we have like published our like new single cover song name is คืนที่ดาวเต็มฟ้า is like a Thai name so like we we publish this because like we we have like Promise you at the last time that if our follower hit three hundred thousand follower from I G, we will have some like cover song to you. So yeah,
เหมือนมี ล่ามส่วนตัว <laughs> Yes พี่พีเปลี่ยนสีผมสีเดิมสีเดิมแต่ว่าเหมือนน้องเริ่มเฟดครับก็เลยแบบนิดนึง
hope you like like the song. ใช่ครับ แล้วก็โดนสีไฟด้วย
ใช่ Hi for P อ่ะแบบนี้ฟอร์ดช่วยพี่พีทด้วยนะช่วยอยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับอุ้ยคนดูไม่ลดเลยขอบคุณครับทุกคน
ใช่ขอบคุณมาก
เอ็ม วี ดีมากเลยหนูชอบมากขอบคุณครับ
ชอบไหมครับ
นี่พี่ยังไม่เห็นตัวจริงเลยเพราะว่าเพิ่งจะซ้อมเต้นเสร็จเดี๋ยวจะกลับไปดูนะครับ
ใช่แต่เนี่ยเดี๋ยวไลฟ์ลงจากไลฟ์ก็จะไปดูแล้วเพราะว่าตอนถ่ายก็ตั้งใจเนาะแบบอยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็
ใช่
ถ้าพี่ฟอร์ดพี่พีทอ่าน
ทำไมชอบรูปหัวพี่พีทจัง
อ่านไหม
เออทำไม
ทำไม
เอออยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่าเหตุผลที่แบบว่าทำไมถึงชอบรูปหัว
ไม่ชอบกูไม่ได้
เพราะว่าอะไร
เอ็นดูไงไม่ได้หรอ
อ๋อเหรอ อืม โอเคครับ ตามนั้นครับทุกคน
อุ้ยเจ็บกูพี่ฟอร์ดอ้าวอ่านไปทันอีกแล้ว I love you อุ้ยอันนี้อันนี้น่ารักมากเป็นแบบ I love you แล้วมีหลายภาษาเป็นบอกนี่ไหมไหมแบบ I love you แต่เป็นหลายภาษาในรูปหัวใจ
หรอ อืม เออเออเออ
เอ็นดูพี่เขานะคะใช่ครับเฮ้ยต้นหิวเลยเนี่ยหนูใกล้สอบแล้วขอกำลังใจหน่อยค่ะก็สู้ๆนะครับขอให้อ่านหนังสือตรงกับที่สอบขอให้สอบได้คะแนนเยอะๆเลอะๆใช่แล้วใครเปิดเทอมบ้างใครเปิดเทอมแล้วบ้างนี่น่าจะเปิดเทอมมาแล้วเนาะผมเพิ่งเปิดเทอมไปเมื่อวาน
ใช่ครับแล้วก็ ผมลืมวันเปิดปิดเทอมไปหมดแล้วครับทุกคน
อ๋อใช่ขอโทษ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 นะ
ทำไมอ่ะก็ยังมาเด็กอยู่
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เออก็ใช่โอ้โอ้ยเจ็บหู
ทุกคนครับใครที่เหนื่อยจากการทำงานหรือว่าเรียนมานะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ เหนื่อยก็พักแล้วก็หาอะไรทำให้มันสบายใจนะ แล้วก็ค่อยกลับไปทำงานกันใหม่นะครับ
ใช่ครับ The best do you guys want to อ้าวไปแล้ว
Speak English please.
พี่พีทครับพรุ่งนี้วันเกิดอวยพรวันเกิดหน่อยเราอวยพรทุกคนดีกว่านะถ้าช่วงเกิดเดือนนี้ไหมไหม
ฮะ
อวยพรวันเกิดทุกคนที่เกิดเดือนนี้ดีกว่า Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you from those who have birthday in this month.
Yeah ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเดือนเกิดของทุกคนนะครับ Happy เดือนนี้มีของขวัญให้ทุกคนเยอะมาก
Wish you all the best in this happy birthday month and also next year. And also we have like many so uh gift to you at fan meeting. Hope you guys like that.
I love you from Philippines นี่
Love you too, inter fan from every country.
นี่ครับพี่ พี่แก้มแก้มมิปิงส่งไอศครีมมาให้เยอะมากดูสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Thank you so much.
พี่พีทพี่ฟอร์ด
Sing again. Oh, if you want us to sing like the whole song, you can like listen to our new single at Me My Y Music on YouTube.
ฟอร์ด เขาบอกว่าช่วยทักทายเป็นภาษาเมียนมาหน่อย
คือว่าอะไร
มิงกาลาบา
มิงกะลาบา
อ่า
ลาบา
อ่าเมื่อกี้
ลาบา
อ่าเมื่อกี้เขา
โอเคครับ Yeah, today our group practicing dancing and show of fan meeting is finished, but from now on that we're gonna have like the solo practicing of No Eun show. So hope you guys like give him like some
ผมว่า
motivation and sharing him.
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
แฮะ
ไม่รู้ก็ตื้อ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 
เราไม่เต้นกันเลย
ไม่มีเพลงนี้ทุกคนผมเล่นๆนะ
สินเจ้า
ชินจ่าพี่ฟอร์ดพี่พีทอ่านเมนเรียกแพลวสวัสดีครับแพลวคุณหนูตาลค้าส่งดอกกุหลาบให้เยอะมากเลยขอบคุณนะครับพี่ฟอร์ด touch note if you
ขอตาแป๋วให้แคปหน่อยได้ครับทุกคนสามสี่มาทำไมตาแป๋วมันมีหมวกคาวบอยมาด้วยล่ะ
โดนในคอนเสิร์ต <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีจริงทุกคนอันนี้ผมบอกให้เลยว่าไม่มีเพลงนี้แน่ๆ
อืม
เพราะว่าโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
ปั๊มปั๊ม
ตึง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 
มีคนบอกว่า for your English is so cute เอาไปแล้ว
เข้าห้อง จะมีพี่ฟอร์ดเห็นหนูไหมคะเห็นครับงานมีไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะแต่ไม่ได้ไปแต่ซื้อ stream ไม่ได้นะทุกคนถ้าใครไม่ว่างมามันสามารถดูแบบย้อนหลังได้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบแป๊บแป๊บหนึ่งได้อยู่ย้อนหลังอีกนิดหนึ่งอย่างเงี้ยก็เผื่อได้ดูเพราะอยากอยากให้ทุกคนได้เห็นโชว์ของพวกเราครับถึงแม้ว่าจะมาไม่ได้หรือไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อเป็น
อืม ใช่ครับ
stream ไว้ดูก็ได้ครับผมแต่ก็อยากให้มาดูใน hall นะเพราะว่ามันน่าจะแบบกระหึ่มหึ่ม
อืม
ตึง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 ไม่ก็ตามไป
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดมาดูในฮอลมันก็จะแบบเห็นแบบพวกเราแบบ entertain interact กับ่คนดูแบบแฟนๆคลับทุกคนครับแต่ว่าใครที่มาไม่ได้แต่อยากดูก็ไม่เป็นไรก็ยังมีออนไลน์ด้วยนะ
ใช ใช่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ตอนนี้ก็ยังซื้อได้นะครับก็ลองไปดูดูกันนะทุกคน
ที่ไหนนะ
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major
อ่าครับผมก็ยังไปซื้อได้นะครับทุกคน
ใช่ครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากเจอเราไวสุดก็คือพรุ่งนี้วันที่แปดก็คือพรุ่งนี้เรามีงานที่เรียวมีนะครับที่ตึกแถวแถวพญาไทนะครับก็สามารถมาเจอพวกเราได้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับผม
ครับผม ถ้าพี่อ่านเม้นต์หนูสัญญาว่าลดน้ำหนัก
เอาเริ่มเลยครับ
สู้ๆนะลดน้ำหนักเพื่อตัวเองเชื่อพี่ลดน้ำหนักแล้วเราจะได้ด้วยตัวเราเองเราจะสุขภาพดีนะ พี่พีทขาวมากใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีโทรศัพท์น่ารักจัง I love you พี่อ่ะน้องบังคอมเมนต์หมดเลย อะ
I love you I love you
<laughs> น้องบังคอมเมนต์หมดเลยอะพี่พีทมือหายหรือยังนี่แฟนคลับทำมาอีกแล้วต้อง
ยังไม่หายเลยครับทุกคนเห็นไหมว่าน้องน้องช้ำๆดำๆแต่ว่า
ช้
ก็เหมือนอาการจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานที่เป็นตอนกลับบ้านไปครับเพราะว่าไปหาหมอมาแล้วแล้วก็หมอก็คือให้ยามากินแล้วก็ให้ยามาฉีดแล้วก็ประคบเย็นเรื่อยๆครับ
ำอือหือ ปวดไหมตอนนี้ปวดไหม
เนี่ยถ้าเกิดขยับแค่เนี้ยไม่ปวดแต่ถ้าเกิดแบบ
ไปโดนมันเต็มๆมันเนาะ
ขยับช่วงขยับช่วงนี้หรือว่าโดนก็คือจะเจ็บมากเพราะงั้นหมอเลยบอกว่า ให้น้องได้พักผ่อนให้น้องลางานก่อนแล้วก็น้องจะได้หายไวๆแล้วก็กลับมาใช้งานได้ครับ
ใช่ ช่วยช่วยหาไวๆคุณจะไป อยากให้พี่พีร้องเพลงไงโอ้ยภาษาจีนหนีห่าว หายไวๆนะครับพี่พีชใช่หายไวๆนะครับ ถ้าเห็นหนูเรียกหนูจูนหน่อยค่ะ
อืม
Can you ma hi go อะไรอ่านไม่ทันครับ Did you check him for pizza No ครับเพราะวันนี้อยากให้ฮิมพักผ่อนนานๆครับก็เลยให้ฮิมมาตรงเวลาดีกว่า
ใช่ครับพี่พี่ขอเมนูอาหารเย็นหน่อย ข้าวหน้าเป็ดครับทุกคนหรือว่าจะเป็น
อุ้ย เป็ดพะโล้อร่อย
เป็ดพะโล้ไหมครับหรือว่าจะเป็นผมอยากกินพิซซ่ามากช่วงนี้เป็นพิซซ่าหน้า ซอสทรัฟเฟิลแล้วก็เป็น
ทรัฟเฟิล ก็บอกแล้ว
สปาเกตตี้ผัดซอสครีมไข่กุ้ง แล้วก็เป็นสปาเกตตี้เป็ดลมควันผัดขี้เมาแล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็น เออเป็นต้มแซ่บไหมครับแล้วก็เป็นขาไก่ซุปเปอร์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันเลี้ยวออกอ่ะมันมันให้มันไปสักโซนดิ
ก็นี่ชอบกินแบบฟิวชั่นทุกคนไม่เคยกินแบบฟิวชั่นกันหรอ
อีกแล้วเราอ่ะชวนอีกแล้วนะ
อืม พี่พี่ขอหัวใจคู่หน่อยค่ะได้ครับหัวใจอันอันอาจจะแบบว่าอ้วนๆนิดนึงนะครับทุกคนรอบนี้
เดี๋ยวพาไปกิน โอ้ลืมว่าเจ็บมันจะไม่โดนนิ้วแล้วกัน ขอบคุณค่ะ
ครับ For Interfan we are not forget like the promise that we will have some vlog together but from now like for two weeks until the fan meeting day we have no time to do like vlog but we will promise that we will have some vlog to you for sure. Maybe uh like after fan meeting day.
โดนัทยังมีรู้เนี่ยมาบ่อยมากเลยทุกคน พี่พีทเหมือนผอมลง
จริงเหรอครับทุกคน
ใช่พีทลดน้ำหนักด้วยใช่ไหม
จริงๆก็กินปกติแหละครับแต่ว่าน่าจะ
บอกเขาไป
ด้วยความที่แบบเหมือนมันมาเต้นด้วยแล้วก็ อืมมัน สู้กับลม
cardio
หรือว่าผมต้องกินเยอะขึ้นทุกคน
ดีแล้วจะได้ใส่ชุดสวยๆวัน fan meeting เฮ้ย
อืม อุ้ยทุกคนครับผมอะพวกผมคือยังไม่เห็นชุดนะแต่ว่า เห็นพี่พีบอกว่าเตรียมชุดไว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอ
ใช่
น่าจะได้ใส่กันแบบ fitting กันวันที่สิบสองนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะปังขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วแอบมา spoil
จัดเต็มแน่นอนใช่
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบมา spoil เดี๋ยวแอบพี่ๆมา spoil ว่าชุดมันดี
ใช่ใช่
เดี๋ยวรู้แล้วแอบมา spoil
จัดเต็มแน่นอนใช่
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบมา spoil เดี๋ยวแอบพี่ๆมา spoil ว่าชุดมันดี
ใช่ใช่
เดี๋ยวรู้แล้วแอบมา spoil
จัดเต็มแน่นอนใช่
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบมา spoil เดี๋ยวแอบพี่ๆมา spoil ว่าชุดมันดี
ใช่ใช่
เดี๋ยวรู้แล้วแอบมา spoil
จัดเต็มแน่นอนใช่
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบมา spoil เดี๋ยวแอบพี่ๆมา spoil ว่าชุดมันดี
ใช่ใช่ หัวโตเป็นคนหัวโต
แล้วรู้หรือยังว่าผมก็ซื้อของขวัญเตรียมไว้ให้พี่เหมือนกัน
<laughs> ซื้ออะไร ไว้
ไม่บอกเดี๋ยวรอวันเกิดเดี๋ยวเอาไปให้
ซื้อล่วงหน้าเหรอ
ซื้อซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้ววางแผนว่าซื้อไว้แล้ว
คือคือของที่ซื้อให้คือคือซื้อหมวก bucket ให้เขาเป็นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วคือเห็นว่ามันสวยดีมันเรียบๆแล้วก็น่าจะ match กับชุดที่แบบที่ฟอร์ดชอบใส่ได้เยอะแต่คือมันเป็น free size ไงคือปกติอะตัวผมเองก็คือแบบว่าใส่พวกแบบว่าไซส์ free size ตามทั่วไปไม่ได้เพราะว่ามันหัวหัวใหญ่ใส่แล้วแบบมันจะติดช่วงเนี้ยก็คือไม่คิดว่าฟอร์ดอยากจะติดเหมือนกันสุดท้าย
อืม
ติดใช่ไหม
ติดใส่หมวกไม่ได้ใส่ไม่ได้แบบใส่ถ้าใส่คือแบบแน่นอะแบบอัดเลยอะ
เออ
ก็เลยใส่ไม่ได้ พี่พีทน่ารักจุงเอ้ยจริงครับ นอกจากโดนัทแล้วอ่ะไปอีกแล้ว อุ้ยตกใจน้องเสืออุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสือคือแมวอุ้ยน่ารักจัง
โอ้ยน้องเสือ ขอบคุณครับทุกคนทุกคนดีคนคนดีคนดูเยอะมาก
ใช
ตอน่นี้ไลฟ์เราอยู่ที่อันดับที่สิบหกแล้ว อยู่ได้จังโอเคครับทุกคน แววตาพี่พีตอนเรื่องของกินสดใสมากเลยใช่ครับผมหิวมากทุกคนตอนนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันแล้ว
Love you from Indonesia. Hello from Vietnam. น่ารักคู่เลย
พี่ฟอร์ดเป่าเป่าเพียงมือพี่พีชหน่อยจะได้หายไวๆ
วันนี้เป่ารอบที่สี่แล้วเนี่ย
ขอบคุณนะ
วันนี้เป่ากี่รอบแล้วบอกเขาไป วันนี้เจอก็เป่าเลย
เป่าไปห้าหกรอบแล้วครับทุกคน
ไม่เป็นไรนะหายไวๆพรุ่งนี้ดูพรุ่งนี้ย้อนดูซีรีส์จน จำย้อนดูซีรีส์จำบทได้แล้ว ขอบคุณมากเลยครับว่าคิดถึงก็ ย้อนดูซีรีส์ได้
พี่พีอ่านคอมเมนต์หนูจะวิ่งรอบสนามสิบรอบเห็นนะครับเมื่อกี้นี้ถึงมันจะแวบๆก็ตาม
สะดุดจังโอ้เน็ตผมน่าจะอบตกันเหรอ
ใช่ครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราไปแล้วนะ
ครับผมเดี๋ยวต้องคืนห้องไลน์แล้วก็
ใช่ครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็เดี๋ยวพวกเรามาโพสท่าให้สามช็อตแบบน่ารักให้คนดูกันนะครับ ทุกคนเตรียมแคปนะครบนะ เอาเป็นหัวใจก่อนสามสี่
ไป
แล้วก็อีกมุมหนึ่งสามสี่แล้วก็อีกอันอ๋อใกล้ๆใกล้ๆ
<laughs>
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ คืออยากให้พวกเรา
อยากให้ทุกคน
อยากให้ทุกคนอ่ะมาเจอ
สลับบทอะเราอะ
อยากให้ทุกคนอ่ะคือมาเจอพวกเราจริงๆในวัน fan meeting เพราะว่าเราแบบอย่างที่บอกว่าเราตั้งใจซ้อม
ครับผม
เต็มที่กับมันมากๆ แล้วก็ทุกอย่างที่ให้ในวันนั้นมันคือแบบเราให้จริงๆให้เท่าที่แบบว่าเราแบบเราตามที่ตามที่ตามตามที่อาพูดไป
ใช่ ใช่คือคือเราอะอยากให้ทุกคนมาดูโชว์ของพวกเราเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างหลายๆโชว์เนี่ยเราก็ไม่เคยทำแล้วก็เหมือนเต้นอย่างเงี้ยผมไม่เคยไม่เคยเต้นจริงๆจังๆเลยรู้สึกว่าเอ้ยปลดล็อก
อืม
skill ตัวเองเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นในใน
ใช่
hall วันนั้นอย่างเงี้ยมาเห็นกันในในใน
อืม
hall จริงๆได้รับ ambient ที่เป็นแบบบรรยากาศจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครไม่ว่างจริงก็เป็น
ใช่
stream ได้เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าคิดเสมอว่าทุกครั้งที่ซ้อมโชว์ก็คืออยาก อยากให้ทุกคนนะชอบ
ใช่
ชอบทุกโชว์ ชอบทุก detail ที่อยู่ในงานนั้นจริงๆ เพราะงั้นก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรหรือว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหน ตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะครับทั้งแบบหน้างานแล้วก็ออนไลน์เลย
ใน Ticket Major นะครับ ใช่ กดเข้าไปปุ๊บเจอปั๊บอ่าทุกคนสามารถไปซื้อได้เลยครับ
ใช่ครับ เพราะงั้นก็เราไปเจอกันนะครับ
ไปเจอกันครับบ๊ายบาย
วันนี้พวกเราไปก่อน บ๊ายบาย